การวางอำนาจเมื่อถึงเวลา อำนาจคือพลังระหว่างคนกับคนเป็นความสามารถในการชี้นำทิศทางทรัพยากรและความไว้วางใจของหมู่คณะ แต่ในแก่นแท้อำนาจเป็นเพียงบทบาทชั่วคราว เหมือนคบไฟที่ถือไว้เพื่อส่องทางเมื่อถึงจุดหนึ่ง ต้องส่งต่อให้มือที่พร้อมกว่า ยิ่งจับแน่นไฟยิ่งร้อนมือยิ่งยึดติดยิ่งเกิดความกลัวสูญเสีย และความขัดแย้งในใจการวางอำนาจจึงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ หากเป็นศิลปะของการเติบโตภายใน และเป็นของขวัญแก่ส่วนรวม เมื่อชีวิตก้าวมาถึงสัญญาณที่บอกว่าได้เวลา พลังในตัวจะเริ่มพูดเบาๆหมดแรงจะผลัก โหยหาความสงบมากกว่าความโดดเด่น เริ่มอยากเห็นคนรุ่นใหม่เบ่งบานอยากมีเวลาให้ครอบครัว ให้สุขภาพให้การภาวนาหากได้ยินเสียงนี้แม้เพียงแผ่วเบา ขอให้ตั้งใจฟังเพราะนี่คือเสียงของความจริงที่คอยเตือนให้ปล่อยมือจากสิ่งที่เคยเรียกว่าเรา อำนาจไม่ใช่ตัวตนเป็นเพียงเสื้อคลุมที่สวมเพื่อทำหน้าที่ วันหนึ่งต้องถอดเก็บเสื้อคลุมไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่เปลี่ยนผู้สวมเพื่อให้ภารกิจยังเดินต่อได้ ผู้ที่เข้าใจเช่นนี้จะรู้จักวางลงด้วยใจที่ผ่อนคลาย ไม่เกิดบาดแผลทั้งต่อตนเองและผู้ตาม ขั้นแรกคือการเห็นความยึดติดในใจเห็นความกลัวเสียหน้า กลัวว่าคนจะลืมกลัวว่าความสำคัญของตนจะเลือนหาย ความกลัวเหล่านี้เป็นเงา ความจริงไม่เคยพึ่งพาบทบาทเพื่อยืนยันคุณค่า คุณค่าแท้ถูกวัดด้วยความงอกงามของหมู่คณะและความสงบที่ตั้งมั่นในใจตน หากวางลงแล้วหมู่คณะยืนได้มั่นคงนั่นคือหลักฐานว่าทำหน้าที่ได้ครบถ้วน การวางอำนาจต้องอาศัยความซื่อสัตย์ต่อหัวใจถามตัวเอง ตรงไปตรงมาว่าอยู่ต่อเพราะหน้าที่หรือ เพราะความอยากหากเป็นหน้าที่จริงจะรู้สึกโล่งเมื่อคิดถึงการส่งต่อหากเป็นความอยากจะเกิดความกังวลและความหวง จงยอมรับความจริงอย่างอ่อนโยนไม่ตำหนิตัวเองแต่ถือเอาความจริงเป็นเข็มทิศ เมื่อใจยอมรับแล้วขั้นต่อไปคือการเตรียมหมู่คณะให้พร้อมเริ่มจากถ่ายทอดงาน ให้อยู่ในรูปแบบที่คนอื่นสานต่อได้สร้างเอกสารกระบวนการและเกณฑ์ตัดสินใจที่ชัดเจนเปิดพื้นที่ให้ผู้สืบต่อได้ลองผิดลองถูกโดยมีกรอบคุ้มกันสนับสนุนให้เขาใช้ปัญญาของตนเองไม่บีบให้ลอกวิธีของเราทั้งหมด เพราะการเติบโตต้องมีพื้นที่สำหรับการทดลอง สื่อสารด้วยความโปร่งใสบอกเหตุผลของการวางอำนาจเพื่อประโยชน์ส่วนรวมย้ำว่าความไว้วางใจ ยังอยู่แต่บทบาท กำลังปรับเป้าหมายคือให้ระบบแข็งแรงกว่าคนใดคนหนึ่งตั้งกรอบเวลาชัดเจนมีช่วงซ้อนบทบาทเพื่อลดแรงสั่นสะเทือนแล้วค่อยถอยออกทีละก้าวแปลงตนเองจากผู้สั่งการเป็นผู้หนุนหลังจากเสียงหลักเป็นฉากที่เงียบสงบ ระหว่างเปลี่ยนผ่านจะมีกระแสอารมณ์ทั้งความเสียดายจากตนเอง และความลังเลจากผู้ตามจงรับรู้โดยไม่ผลักไสเปิดใจฟังความกังวลตอบด้วยความจริงและความเมตตาย้ำว่าคนไม่ถูกทอดทิ้งเพียงแต่โครงสร้างบทบาทกำลังปรับเพื่อให้ทุกคนเติบโตขึ้นอีกขั้น อย่าลืมขอบคุณสิ่งเดิมที่เคยทำหน้าที่ที่รับผิดชอบผู้คนที่ร่วมแรงร่วมใจพิธีเล็ก หรือถ้อยคำที่ซื่อสัตย์ ช่วยเยียวยาหัวใจทั้งสองฝ่ายการขอบคุณคือการปิดบัญชีอดีตอย่างงดงามทำให้ใจก้าวสู่บทต่อไปโดยไม่ค้างคา เมื่อวางอำนาจแล้วชีวิตไม่ได้ว่างเปล่า หากจะเปิดพื้นที่ให้บทบาทใหม่ การชี้ทางเชิงคุณค่าการให้คำปรึกษาการเป็นผู้คอยรักษาเจตนารมณ์เบื้องหลังงานทั้งหมด อาจกลับมาดูแลสุขภาพเฝ้าดูการหายใจเดินอย่างมีสติอ่านฟังและเรียนรู้สิ่งที่เคยมองข้ามในวันที่เร่งรีบคุณค่าของการวางลงจะเผยออกมาเป็นความเบาสงบ และแววตาที่อ่อนโยนต่อทุกชีวิต ในทางปฏิบัติเริ่มจากการฝึกหยุดอยู่กับลมหายใจหายใจเข้ารู้ว่า กำลังรับพลังใหม่ หายใจออกรู้ว่า กำลังวางสิ่งที่หนักเกินจำเป็นตั้งคำถามสั้นๆกับใจว่าวันนี้มีสิ่งใด ที่ควรวางมีสิ่งใดที่ควรส่งต่อจากนั้นลงมือทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปกำหนดช่วงเวลาสำหรับการถ่ายทอดงานตรวจสอบว่าผู้สืบต่อเข้าใจหลักคิดไม่ใช่เพียงขั้นตอนแล้ว ให้โอกาสเขาตัดสินใจประเด็นเล็กก่อนขยับสู่ประเด็นใหญ่ อีกการบ้านหนึ่งคือการเขียนจดหมายถึงตนเองบอกความจริงที่ใจได้เรียนรู้จากการถืออำนาจ และสิ่งที่อยากเห็นหลังจากวางลงเขียนชื่อคนที่ต้องขอบคุณและบทเรียนที่อยากฝากไว้แก่ผู้สืบต่อจดหมายนี้ไม่จำเป็นต้องเผยแพร่แต่จะเป็นหลักฐานแห่งสติที่ยืนยันว่า เราเลือกด้วยความเข้าใจไม่ใช่เพราะความพ่ายแพ้ อุปสรรคที่พบบ่อยคือภาพลวงตาของความขาดหายเหมือนบ้านหลังใหญ่ ที่ดับไฟในบางห้องแล้วคิดว่าบ้านมืด ทั้งหลังแท้จริงเพียงเปลี่ยนมุมสว่างจากห้องสั่งการไปสู่ห้องปัญญาเมื่อเลิกยึดติดกับตำแหน่งจะเห็นว่าความสัมพันธ์ไม่สลายความนับถือไม่เลือนหายแต่แปรรูปเป็นความอบอุ่นที่ลุ่มลึกกว่าเดิม อย่าลืมสร้างทีมพี่เลี้ยงให้ผู้สืบต่อไม่ปล่อยให้เผชิญลำพังตั้งจังหวะทบทวน เป็นระยะโดยไม่มีแรงกดดันจุดประสงค์คือช่วยให้เขาพบแนวทางที่เหมาะกับตนไม่ใช่ทำให้เหมือนเราการสนับสนุนอย่างถูกจังหวะจะทำให้การส่งต่อมั่นคงและงดงาม สุดท้ายจงเคารพความจริงของเวลาไม่มีอำนาจใดคงอยู่ตลอดกาลสิ่งที่อยู่ได้นานที่สุดคือความดีที่ส่งผ่านรูปแบบต่างๆบางช่วงชีวิตต้องเป็นผู้ถือธงบางช่วงต้องเป็นผู้ส่งธงและบางช่วงต้องเป็นผู้คอยปรบมือให้ผู้ที่วิ่งต่อชีวิตที่งามไม่ใช่ชีวิตที่ชนะตลอดแต่เป็นชีวิตที่รู้จักก้าวเข้าและก้าวออกอย่างมีสติมีเมตตาและมีความรับผิดชอบต่อหมู่คณะ เมื่อถึงเวลาจงวางอำนาจด้วยใจที่โปร่งใส เหมือนวางภาระลงข้างทางเพื่อเดินต่อด้วยเท้าที่เบากว่าเดิมเปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ได้เติบโตเปิดพื้นที่ให้หัวใจได้สงบ และเปิดพื้นที่ให้ความดีงอกงามต่อไป โดยไม่ติดกรอบของชื่อเรียกใดบทบาทจบแต่การรับใช้ยังดำเนินอยู่การวางลง จึงเป็นประตูสู่การเริ่มต้นครั้งใหม่ที่สงบลึกและมั่นคงกว่าเดิม เมื่อเดินมาถึงประตูของการส่งต่อหัวใจจะรู้สึกสองกระแสในเวลาเดียวกันกระแสหนึ่งคือน้ำหนักของความรับผิดชอบที่แบกมาเนิ่นนานอีกกระแสคือความเบาที่รออยู่อีกฟาก หากยืนอยู่กลางประตูสักครู่แล้วมองกลับไปจะเห็นเส้นทางที่ผ่านมามีทั้งความสำเร็จและรอยพลาดทุกอย่างร่วมกันทำให้เรามีวันนี้การวางอำนาจจึงไม่ใช่การทิ้งอดีตแต่เป็นการบอกขอบคุณอดีตแล้วหันหน้าไปรับปัจจุบันด้วยใจที่โปร่งใสกว่าเดิม การวางลงด้วยปัญญาเริ่มจากการเห็นธรรมชาติของบทบาทว่า ทุกบทบาทมีวันเริ่ม และวันจบไม่มีตำแหน่งใด ถือครองถาวรแม้ร่างกายยังต้องวางลงในวันหนึ่งเมื่อยอมรับความจริงนี้ความหวงย่อมเบาลงความกลัวเสื่อมยศก็อ่อนกำลังเพราะเข้าใจว่าเกียรติที่แท้ไม่ได้ตั้งอยู่บนเก้าอี้หากตั้งอยู่บนความดีที่เคยทำและความเมตตาที่ส่งต่อให้คนรอบข้าง ให้พิจารณาความยึดติดอย่างละเอียดเห็นความอยากเป็นที่พึ่งของทุกคนเห็นความอยากได้รับคำชมเห็นความอยากควบคุมทิศทาง ให้ตรงตามใจความอยากเหล่านี้ไม่ได้ชั่วร้ายหากไม่เห็นก็กลายเป็นนายแต่เมื่อเห็นอย่างอ่อนโยนความอยากจะกลับไปเป็นเพียงสัญญาณเตือนให้เรากลับมาหายใจกลับมาวางเท้าลงกับพื้นกลับมาเชื่อใจในความสามารถของคนที่เติบโตขึ้นในหมู่คณะ การส่งต่อที่มั่นคงต้องมีหลักคิดเป็นสะพานลองยึดหลักสามดวงไฟเป็นเครื่องตรวจสอบดวงแรกคือเมตตาถามว่าการตัดสินใจครั้งนี้เอื้อให้คนทั้งหลายเติบโตหรือไม่ดวงที่สองคือปัญญาสิ่งที่สลัดและสิ่งที่คงไว้มีเหตุผลรองรับชัดเจนเพียงใดดวงที่สามคือประโยชน์รวมหน่วยงานหรือชุมชนจะยืนได้มั่นคงกว่าเดิมหรือไม่หากสามดวงไฟสว่างพอใจจะมั่นใจว่ากำลังก้าวถูกทาง จากนั้นจึงเริ่มงานภายในใจฝึกปล่อยบทสนทนาในหัวที่วงเวียนเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของตนแทนที่จะคิดว่าคนจะพูดถึงเราอย่างไร ให้เปลี่ยนเป็นคำถามว่าระบบจะดีขึ้นอย่างไรเมื่อเราถอยหนึ่งก้าวหากคำตอบยังไม่ชัด ให้ใช้การเขียน ช่วยจดลงในกระดาษว่าอะไรควรวางอะไรควรฝากอะไรควรเฝ้าดูอยู่ห่างๆเมื่อทุกอย่างอยู่ตรงหน้าชัดเจนใจจะคลายความพร่ามัว งานภายนอกเริ่มที่การจัดทำแผนถ่ายทอดที่เข้าใจง่ายจัดหมวดหมู่ความรู้จากสิ่ง ที่เป็นหลักคิดสิ่ง ที่เป็นขั้นตอนและสิ่งที่ต้องอาศัยประสบการณ์เปิดเวทีสั้นยาวให้ผู้สืบต่อได้ลองทำจริงมันสะท้อนแบบตรงไปตรงมา โดยไม่ทับความคิดพร้อมยอมรับว่าบางจังหวะเขาจะเลือกทางไม่เหมือนเราหากทางนั้นไม่ขัดหลักคิดก็เปิดโอกาส ให้เขาพิสูจน์ด้วยผลลัพธ์การส่งต่อที่ให้เกียรติปัญญาของผู้รับไม้จะสร้างศรัทธาและความรับผิดชอบจากภายในไม่ใช่เพียงการเชื่อฟังจากภายนอก สื่อสารกับหมู่คณะด้วยถ้อยคำที่ซื่อสัตย์บอกเหตุผลของการเปลี่ยนผ่านให้ชัดบอกช่วงเวลาบอกขอบเขต การตัดสินใจของผู้สืบต่อและบอกบทบาทใหม่ของเราให้เข้าใจไม่ใช้ถ้อยคำที่คลุมเครือไม่ปล่อยให้เดาเพราะความคลุมเครือคือเชื้อของความหวาดระแวงหากมีข้อกังวลให้เปิดพื้นที่ถามตอบแล้วรับฟังจนได้ยินแก่นแท้ของความกลัวไม่รีบโต้ไม่รีบแก้แต่ยืนยันหลักการและความตั้งใจดีของทุกฝ่าย ในช่วงซ้อนบทบาทอย่าลืมใส่ใจสุขภาวะของตนเองคืนสมดุลให้ชีวิต ที่เคยหนักไปด้านงานลองกลับมาดูแลร่างกายด้วยการเดินช้าหายใจลึก และพักผ่อนอย่างเต็มที่กลับมาเฝ้าดูจิต ด้วยการภาวนาสังเกตอารมณ์ที่เกิดจากการถอยออกเห็นความเสียดายเห็นความโล่งเห็นความวิวที่มาเป็นระลอกแล้วปล่อยให้ทุกระลอกผ่านไปอย่างเป็นธรรมชาติยิ่งดูยิ่งรู้ยิ่งเบา หากใจยังติดขัดให้ทำพิธีภายในใจที่เรียบง่ายวางของบางอย่างลงบนโต๊ะตรงหน้ามีปากกากระดาษและสิ่งแทนตำแหน่งหนึ่งชิ้น เช่นป้ายชื่อหรือกุญแจห้องทำงานแล้วพูดกับตนเองอย่างชัดเจนว่าวันนี้ส่งคืนบทบาทนี้แก่ส่วนรวมจากนี้จะรับบทบาทใหม่คือผู้หนุนหลังผู้รักษาเจตนารมณ์ผู้ดูแลความสงบของทีมการตั้งเจตนาต่อหน้าใจตนเองเช่นนี้ทำให้การวางลงมีพลังและมีสักขีพยานคือสติ เมื่อผู้สืบต่อเริ่มแบกงานหลักให้เราเปลี่ยนวัตถุประสงค์ของการเข้าร่วมประชุม จากการชี้ขาด เป็นการชี้ทางถ้าถูกถาม จึงเสนอถ้าไม่ถูกถาม ให้เป็นผู้ฟังที่ลึกซักเพื่อเปิดความคิดไม่ซักเพื่อบีบ ให้ได้คำตอบที่เราอยากได้ฝึกการชมเชยที่จับต้องได้ชมหลักคิดชมวิธีตั้งคำถามชมความรับผิดชอบที่แสดงออกตรงเวลาคำชมที่ตรงจุดจะเป็นปุ๋ยให้ความกล้าของทีมงอกงาม ให้เตรียมกลไกทบทวนผลการส่งต่อเป็นระยะไม่ใช่เพื่อหาคนผิดแต่เพื่อเรียนรู้ร่วมกันกำหนดเกณฑ์ชัดเจนว่าสิ่งใดคือสัญญาณว่าระบบแข็งแรงขึ้น เช่นเวลาตัดสินใจลดลงคุณภาพข้อมูลดีขึ้นเสียงสะท้อนจากผู้รับบริการมีแนวโน้มทางบวกมากขึ้นแล้วสรุปบทเรียนออกมาเป็นความรู้ขององค์กรไม่ผูกติดกับตัวบุคคล เพื่อให้คนรุ่นถัดไปได้พึ่งพา ในมิติของปัจเจกให้ดูแลความหมายของชีวิตหลังการวางอำนาจอย่าปล่อยให้ช่องว่างกลายเป็นความว่างเปล่าเปลี่ยนเป็นพื้นที่เพาะต้นไม้ใหม่ ต้นไม้แห่งการเรียนรู้ต้นไม้แห่งความสัมพันธ์ต้นไม้แห่งการรับใช้ในรูปแบบที่สงบกว่าเดิมอาจกลายเป็นครูเงียบที่อ่านมากฟังมากเขียนสะท้อนมากแล้วส่งต่อเมล็ดพันธุ์ความคิดไปยังคนหนุ่มสาวผ่านบทสนทนาที่จริงใจ บทเรียนสำคัญคือรู้จักจุดที่ควรนิ่งและจุดที่ควรขยับจุดที่ควรนิ่งคือหลักการจุดที่ควรขยับคือวิธีการหากผู้สืบต่อคงหลักการได้ให้ปล่อยวิธีการเป็นอิสระเพราะบริบทเปลี่ยนไปตามเวลาวิธีการที่เคยได้ผลในรุ่นเราอาจไม่เหมาะกับยุคเขาความเชื่อใจจึงเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในการส่งต่อเมื่อให้ความเชื่อใจเขาจะส่งคืนความรับผิดชอบ อย่าลืมดูแลสัมพันธภาพกับผู้ตามเก่า และผู้ร่วมงานเดิมรักษาความอบอุ่น ด้วยการพบกันเป็นระยะ โดยไม่มีวาระซ่อนเร้นพูดคุยถามสารทุกข์สอบถามความคืบหน้ารับฟังข้อเสนอแนะแล้ววางตัวเป็นสะพานเชื่อมเครือข่ายทรัพยากรให้ทีมใหม่ เมื่อจำเป็นค่อยก้าวออกมาหนุนไม่ก้าวออกมาครอบเมื่อไม่จำเป็นถอยเป็นฉากหลังที่สงบ ในวันใดที่ใจหวนหาเก้าอี้เดิมให้กลับมาหายใจเข้าออกช้ายอมรับว่าความคิดถึงเป็นธรรมชาติของมนุษย์ จากนั้นทวนคำมั่นที่ให้ไว้กับตนเองว่าเลือกเดินทางแห่งปัญญาและเมตตาไม่ใช่ทางแห่งอัตตาและความกลัวแล้วหันไปทำสิ่งเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าให้เต็มร้อยเช่นแนะนำรุ่นน้องหนึ่งคนเขียนคู่มือหนึ่งบทหรือพัฒนาทักษะใหม่หนึ่งหัวข้ออานุภาพของสิ่งเล็กๆที่ทำสม่ำเสมอจะสะสมกลายเป็นคุณค่าใหญ่ ในระยะยาว สุดท้ายเมื่อหันกลับไปมองเส้นทางอีกครั้งให้ยิ้มขอบคุณทุกช่วงคลื่นทั้งช่วงที่ขึ้นและช่วงที่ลงเพราะทุกระลอกสอนให้เราเข้าใจชีวิตลึกขึ้นสอนให้รู้ค่าของการนำและการตามสอนให้รู้คุณของเสียงดังในวาระที่ต้องประกาศและคุณของความเงียบในวาระที่ต้องฟังการวางอำนาจเมื่อถึงเวลาจึงเป็นบทเรียนว่าคนหนึ่งคนสามารถรับใช้โลกได้หลายรูปแบบบางช่วงเป็นคบไฟนำทางบางช่วงเป็นแสงดาวไกลที่คอยกำกับทิศบางช่วงเป็นดินดีที่ซ่อนตัวอยู่ใต้รากช่วยให้ทั้งสวนเติบโตโดยไม่ต้องเห็นชื่อเจ้าของ เมื่อเข้าใจดังนี้ใจจะเบาก้าวจะมั่นคงสายตาจะอ่อนโยนต่อผู้ที่ถือธงในวันนี้และอ่อนโยนต่อผู้ที่จะถือธงในวันหน้าเราไม่ได้จากการรับใช้ไปไหนเพียงเปลี่ยนรูปแบบของการรับใช้ให้สอดคล้องกับความจริงของเวลาและเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิตบทเรียนเดียวกันนี้จะช่วยให้เราวางทุกสิ่ง ด้วยความสงบเหมือนวางกระเป๋าหนักลงที่พื้นแล้วก้าวสู่ประตูถัดไปด้วยหัวใจที่เป็นอิสระมากกว่าเดิม ในยามที่ใจเริ่มรู้สึกว่าถึงคราวต้องวางบทบาทเดิมให้หยุดนิ่งสั้นๆแล้วฟังความเงียบในอกความเงียบจะบอกว่าพลังของการนำไม่ได้หายไปไหนเพียงย้ายจากหน้าฉากไปยังหลังฉากจากน้ำเสียงที่ชัดไปสู่สายตาที่คอยมองเห็นภาพรวมเมื่อเข้าใจเช่นนี้ใจจะเบาการส่งต่อจะอ่อนโยนขึ้นและหมู่คณะจะมั่นคงกว่าเดิม ลองทบทวนเส้นทางที่เคยเดินผ่านงานที่สำเร็จผ่านแผลที่สอนใจแล้วขอบคุณทุกช่วงทั้งช่วงที่พุ่งพลัง และช่วงที่ต้องถอยเพื่อให้คนใหม่ก้าวขึ้นมาการขอบคุณอดีตคือการวางอาวุธของอัตตาเปิดทางให้สติเป็นผู้นำตั้งคำถามกับตนเองอย่างตรงไปตรงมาว่ายังอยู่ต่อเพราะภารกิจ หรือเพราะความอยากหากเป็นภารกิจใจจะโปร่งและพร้อมถ่ายทอด หากเป็นความอยากใจจะหวงและหวาดให้ยอมรับความจริงโดยไม่กล่าวโทษแล้ว ใช้ความจริงเป็นเข็มทิศ ในการตัดสินใจ จากนั้นจัดเตรียมการส่งต่อให้เป็นรูปธรรมแยกองค์ความรู้ออกเป็น3ชั้นชั้นหลักคิดที่อธิบายว่าทำไมชั้นวิธีการที่อธิบายว่า ทำอย่างไร และชั้นประสบการณ์ที่เล่าว่าเมื่อเผชิญสถานการณ์จริงเราตัดสินใจอย่างไรจัดการทดลองเล็กหลายรอบให้ผู้สืบต่อได้ลงมือแล้วสะท้อนอย่างตรงและอ่อนโยนไม่บีบให้ลอกแบบเดิมเปิดทางให้เขาค้นพบวิธีที่เหมาะกับยุคของเขา สื่อสารกับทีมด้วยความซื่อสัตย์บอกเหตุผลบอกกรอบเวลาบอกขอบเขตอำนาจของผู้รับไม้ และบอกบทบาทใหม่ของเราให้ชัดเจนความชัดเจนลดการคาดเดาลดความกลัวและเพิ่มศรัทธาต่อให้มีความกังวลให้เปิดพื้นที่รับฟังจนได้ยินแก่นแท้แล้วตอบด้วยหลักการไม่ใช่อารมณ์ ในช่วงซ้อนบทบาทให้เราขยับจากผู้ตัดสินไปเป็นผู้เปิดมุมมองนั่งฟังให้ลึกถาม เพื่อให้ทีมคิดกว้างขึ้นไม่ใช่ถามเพื่อบังคับให้ตรงทางที่เราคุ้นเคยชมเชยสิ่งที่จับต้องได้เช่นวิธีตั้งคำถามที่ดีการเตรียมข้อมูลที่ครบการรักษานัดหมาย และความรับผิดชอบการชมที่แม่นช่วยเสริมความกล้าและความเป็นเจ้าของงาน ดูแลสุขภาวะของตนให้สมดุลคืนเวลาให้ลมหายใจคืนความอบอุ่นให้ครอบครัวคืนกำลังให้ร่างกายหยุดเพื่อดูจิต เมื่อเกิดคลื่นอารมณ์ทั้งเสียดายทั้งโล่งทั้งหวิวให้รู้ให้ยอมให้ผ่านไม่ด่วนผลักไม่ด่วนดึงยิ่งเห็นตรงไปตรงมาใจยิ่งนิ่ง เตรียมพิธีส่งต่อเล็กๆเป็นสัญลักษณ์วางของแทนตำแหน่งไว้ตรงหน้าเช่นป้ายชื่อหรือกุญแจแล้วกล่าวถ้อยคำ จากใจว่าพร้อมส่งคืนบทบาทนี้แก่ส่วนรวมจากนี้ขอทำหน้าที่ผู้หนุนหลังผู้คอยรักษาเจตนารมณ์ และผู้ดูแลความสงบของทีมพิธีเรียบง่ายเช่นนี้ช่วยให้ทั้งใจตนและใจผู้อื่น รับรู้การเปลี่ยนผ่าน วางระบบทบทวนร่วมกันเป็นระยะไม่ใช่เพื่อหาคนผิดแต่เพื่อเรียนรู้ร่วมกันกำหนดสัญญาณว่าระบบแข็งแรงขึ้น เช่นเวลาในการตัดสินใจลดลงคุณภาพหลักฐานดีขึ้นการสื่อสารระหว่างหน่วยลื่นไหลขึ้นความพึงพอใจของผู้รับบริการดีขึ้นนำบทเรียนที่ได้บันทึกเป็นความรู้ขององค์กรไม่ผูกติดกับผู้ใดผู้หนึ่ง เมื่อเกิดเหตุท้าทายให้ใช้หลักสองชั้นชั้นแรกยืนยันหลักการ ที่ไม่เปลี่ยนเช่นความซื่อสัตย์ความโปร่งใสประโยชน์รวมชั้นถัดมาปรับวิธีการให้สอดคล้องบริบท หากหลักการยังตั้งมั่นต่อให้วิธีไม่เหมือนเดิมงานก็ยังไปได้ไกลความเชื่อใจในผู้สืบต่อคือทรัพย์ที่ทำให้การเปลี่ยนผ่านเดินหน้า ดูแลสายสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานเดิมให้พอดีพบปะเป็นระยะโดยไม่มีวาระซ่อนเร้นรับฟังแลกเปลี่ยนและเชื่อมทรัพยากรเมื่อจำเป็นก้าวออกมาหนุนเมื่อทีมร้องขอถ้าไม่จำเป็นถอยกลับเป็นฉากหลังที่สงบการอยู่ในระยะพอดีช่วยให้คนใหม่เติบโตและช่วยให้คนเก่าพัก เมื่อใจหวนหาเก้าอี้เดิมให้กลับมาที่ลมหายใจสังเกตแรงดึงจากความคุ้นเคยแล้ว ทวนคำตั้งใจที่ให้ไว้กับตนว่าเลือกเดินด้วยเมตตาและปัญญาไม่ใช่ด้วยความกลัวและอัตตาจากนั้น ทำสิ่งเล็กหนึ่งอย่างที่สร้างคุณค่าในวันนี้เช่นสอนรุ่นน้องหนึ่งหัวข้อเขียนคู่มือหนึ่งบทหรือปรับปรุงกระบวนการหนึ่งจุดสิ่งเล็กที่ทำสม่ำเสมอจะรวมเป็นคุณค่าใหญ่ โดยไม่ต้องยึดตำแหน่ง มองชีวิตหลังวางอำนาจเป็นพื้นที่เพาะต้นไม้ชุดใหม่ ต้นไม้แห่งการเรียนรู้ต้นไม้แห่งการรับใช้รูปแบบสงบต้นไม้แห่งความสัมพันธ์ที่ลึกขึ้น อาจกลายเป็นครูเงียบที่อ่านมากฟังมากเขียนสะท้อนมากส่งเมล็ดความคิดไปยังคนหนุ่มสาวผ่านการสนทนาที่จริงใจคุณค่าที่เกิดขึ้นจะยืนยาวกว่าเสียงปรบมือในห้องประชุม สร้างสัญญาใจกับตนเอง3ข้อข้อแรกซื่อสัตย์ต่อความจริงของเวลารู้ว่าเมื่อใดควรก้าวขึ้นและเมื่อใดควรก้าวลงข้อ2ซื่อสัตย์ ต่อหลักการไม่หักหลักเพื่อรักษาหน้าข้อ3ซื่อสัตย์ต่อความเป็นมนุษย์ของกันและกันเห็นทั้งจุดแข็งจุดอ่อนและเจตนาดีของทุกฝ่ายสัญญาใจนี้จะพาให้การเปลี่ยนผ่านราบรื่น ในมิติครอบครัวและชีวิตส่วนตัวให้ใช้โอกาสนี้กลับมาอยู่กับคนที่รักฟังเรื่องเล่าที่เคยพลาดดูแลสุขภาพที่เคยวางไว้ข้างทางทำสิ่งเรียบง่าย ที่ให้ความหมายเช่นปลูกต้นไม้ในบ้านจดบันทึกสิ่งดีเล็กๆทุกวันออกกำลังตามสมควรความเรียบง่ายจะเยียวยาความอ่อนล้าจากการถือธงมานาน เมื่อถอยมองภาพใหญ่จะเห็นว่าอำนาจเป็นเพียงบทตอนหนึ่ง ของการรับใช้โลกบางวันเราถือธงนำหน้าบางวันเรายืนข้างทางส่งแรงใจบางวันเราเป็นดินที่ซ่อนอยู่ใต้ราก ให้ทั้งสวนยืนได้มั่นคงความงาม ไม่ใช่การอยู่หน้าฉากตลอดเวลาหากคือความพอดีระหว่างการประกาศและการเงียบเพื่อให้คนอื่น ได้ประกาศบ้าง จบท้ายด้วยแบบฝึกสั้นสำหรับหลายสัปดาห์สัปดาห์แรกสังเกตความยึดติดทบทวนวันละหนึ่งครั้งว่าอารมณ์ใดผูกอยู่กับตำแหน่งแล้วเขียนลงหนึ่งบรรทัดสัปดาห์ที่2จัดการถ่ายทอดแปลงงานสำคัญให้เป็นคู่มืออ่านและปรับทุกวันสัปดาห์ที่3ฝึกฟังลึกตั้งใจเข้าประชุมเพื่อถามเปิดมุมไม่ตัดสินสัปดาห์ที่4จัดพิธีส่งต่อเล็กเล็กสรุปบทเรียนและขอบคุณทุกคนแล้วประกาศบทบาทใหม่ของเราอย่างชัดเจน เมื่อครบ4 สัปดาห์ให้หันกลับมาดูใจจะพบความเบาที่ลึกขึ้นและสายตาที่อ่อนโยนขึ้น เมื่อเข้าใจทั้งหมดนี้การวางอำนาจเมื่อถึงเวลาจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแต่เป็นศิลปะแห่งการก้าวต่อเป็นสะพานจากความสำเร็จส่วนบุคคลไปสู่ความสำเร็จของหมู่คณะเป็นการยืนยันว่าความดีไม่ผูกกับชื่อใครแต่เดินทางผ่านมือหลายคู่เมื่อเราวางลงอย่างโปร่งใสมือที่พร้อมจะรับต่อจะยกขึ้นเองและแสงของงานจะส่องทางต่อไปโดยไม่สะดุด เมื่อกล่าวถึงการวางอำนาจหลายคนจะคิดถึงการเสียสิทธิ์หรือการถอยหลังแท้จริงแล้ว เป็นการเปลี่ยนรูปของพลังจากการบังคับบัญชาไปสู่การหล่อเลี้ยงเป็นการเปลี่ยนจากแรงกดไปสู่แรงดึงจากการชี้นิ้วไปสู่การชี้ทางการเปลี่ยนเช่นนี้ทำให้พลังงานขององค์กรไหลเวียนดีขึ้นและทำให้หัวใจผู้เคยถือธงกลับมาสงบมากขึ้น ให้เริ่มด้วยการทบทวนคำถามสำคัญ3ข้อข้อแรกสิ่งที่เราทำอยู่ยังรับใช้เจตนารมณ์เดิม หรือกลายเป็นการปกป้องภาพของตนข้อ2ทีมที่อยู่รอบตัวพร้อมโตขึ้นแล้วหรือยังข้อ3เรามีความกล้าพอที่จะไว้ใจการเติบโตของคนรุ่นต่อไปหรือไม่หากคำตอบชี้ไปทางการส่งต่อจงยอมรับอย่างอ่อนโยนแล้วกำหนดแผนอย่างเป็นลำดับ วางแผนการส่งต่อให้มี3ระยะระยะแรกคือถ่ายทอดความหมายระยะนี้เน้นตอบว่าทำไม ทำให้ผู้รับไม้เข้าใจเป้าหมายคุณค่าเส้นแบ่งสีเทาระหว่างสิ่งที่ยอมรับได้และสิ่งที่ไม่ควรผ่านระยะที่2คือถ่ายทอดวิธีทำให้เห็นเครื่องมือกระบวนการช่องทางสื่อสารและตัวอย่างคำตัดสินในสถานการณ์จริงระยะที่3คือถ่ายทอดการตัดสินใจให้โอกาสผู้รับไม้ตัดสิน ประเด็นที่มีความเสี่ยงตามลำดับพร้อมวงคุ้มกันและการทบทวนหลังการตัดสิน การสื่อสารต่อสาธารณะควรเรียบง่ายและตรงประเด็นประกาศเหตุผลบอกกำหนดเวลาบอกบทบาทใหม่ของเราบอกอำนาจ และความรับผิดชอบของผู้รับไม้ย้ำว่าความไว้วางใจไม่ได้ลดลงแต่กำลังปรับจากการชี้ขาด เป็นการสนับสนุนการสื่อสารที่ชัดเจนช่วยลดเสียงลือ และลดความตึงเครียดในทีม ในระดับจิตใจให้ฝึกใช้4คำยืนยันในแต่ละเช้า1วันนี้จะตั้งมั่นในความจริง2วันนี้จะเลือกเมตตาเหนืออัตตา3วันนี้ จะให้พื้นที่แก่คนใหม่ได้เติบโต4วันนี้จะทำให้งานดีขึ้นแม้ไม่มีเรานำหน้าเขียน4บรรทัดนี้ลงในกระดาษวางไว้บนโต๊ะทำงานแล้วทวนก่อนเริ่มภารกิจของวัน เมื่อมีเสียงวิจารณ์หลังการส่งต่อให้แบ่งเสียงนั้นเป็น3ประเภทเสียงเชิงข้อเท็จจริงเสียงเชิงความรู้สึก และเสียงเชิงอคติตอบด้วยข้อมูลในประเภทแรกรับฟังด้วยความเข้าใจในประเภทที่2และวางลงด้วยสติ ในประเภทที่3ไม่ต้องรีบโต้กลับทุกถ้อยคำแต่รับรองว่าทุกความห่วงใยได้รับการได้ยิน ข้อควรระวังที่เกิดบ่อยคือกับดักของการกลับไปควบคุมผ่านรายละเอียดเล็กจนทีมรู้สึกว่า คำประกาศเป็นเพียงคำพูดให้เราตรวจสอบตนเองด้วยตัวชี้วัดสั้น3ข้อ1จำนวนการชี้ขาดที่เราเป็นคนตัดสินต่อสัปดาห์ควรลดลงอย่างต่อเนื่อง2การประชุมที่เราพูดมากกว่าครึ่งเวลาควรลดลง3ผู้รับไม้สามารถอธิบายเหตุผลของการตัดสินใจโดยไม่ต้องอ้างเราเป็นหลักหาก3ข้อดีขึ้นแปลว่าการวางอำนาจกำลังเดินหน้า มีประโยคสั้นที่ใช้ย้ำหลักคิดกับทีมในช่วงเปลี่ยนผ่านมี3ประโยค ประโยคแรก ผลประโยชน์รวมมาก่อนความคุ้นเคยประโยคที่2หลักการยืนวิธีการปรับประโยคที่3ความผิดพลาดคือครูไม่ใช่ตราบาป ให้ทีมได้ยิน ซ้ำจนกลายเป็นจิตวิญญาณร่วมแล้วเปิดพื้นที่ให้เล่าบทเรียนหลังภารกิจแต่ละชิ้นบทเรียนเหล่านี้ จะกลายเป็นเข็มทิศของคนรุ่นถัดไป ขณะเดียวกันให้ดูแลฐานชีวิตที่เป็นรากของความนิ่ง ตั้งตารางฝึกสติสั้นในแต่ละวันเช้าหายใจเข้าออกยาว3รอบตั้งใจว่าวันนี้จะฟังให้ลึกกลางวันเดินช้าในช่วงพักยาว 5-10 นาทีตั้งใจว่าวันนี้จะไม่เร่งด่วน โดยไร้เหตุผลเย็นทบทวน1หน้าเขียน3สิ่งที่ขอบคุณและ1สิ่งที่อยากปรับปรุงพื้นฐานเหล่านี้ทำให้ใจมีแรงพอจะวางสิ่งที่ไม่จำเป็น สำหรับผู้รับไม้ให้เราเป็นครูที่ให้คำถามมากกว่าคำตอบถามว่า ถ้าต้องเลือกเพียงหนึ่งอย่างระหว่างความเร็วกับคุณภาพตอนนี้เหตุผลไหนหนักกว่าถามว่าหลักการที่ยืนอยู่เบื้องหลังทางเลือกนี้คืออะไรถามว่า ถ้าไม่เลือกทางนี้จะเกิดผลข้างเคียงกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคนใดบ้างคำถามที่ดีช่วยฝึกกล้ามเนื้อปัญญาได้ดีกว่าคำตอบที่สำเร็จรูป เพื่อให้การส่งต่อไม่กลายเป็นเหตุให้คนในทีมปะทะกันจัดข้อตกลงร่วมว่าด้วยการถกเถียงอย่างเคารพกันข้อ 1 โจมตีปัญหาไม่โจมตีคนข้อ 2 เอ่ยหลักฐานก่อนความเห็นข้อ 3 รับฟังจนพูดทวนได้ตรงใจอีกฝ่ายข้อ 4 ปิด ด้วยข้อสรุปที่ปฏิบัติได้ไม่ใช่เพียงการเห็นต่างแล้วแยกย้ายนำข้อตกลงนี้ติดไว้ในห้องประชุมทุกห้องให้กลายเป็นวัฒนธรรม เมื่อก้าวสู่บทบาทใหม่ลองกำหนดภารกิจหลัก3กลุ่มกลุ่มแรกรักษาเจตนารมณ์ และค่านิยมกลุ่มที่2โค้ชผู้นำรุ่นใหม่ กลุ่มที่3มองภาพไกลเพื่อเตือนเรื่องที่คนหน้างานอาจยังไม่เห็นแยกเวลาในปฏิทินให้ชัดเช่นวันจันทร์ดูแลค่านิยมวันพุธโค้ชทีมแกนหลักวันศุกร์ทบทวนสัญญาระยะยาววินัยของเวลาใหม่ ช่วยให้ตัวตนใหม่ ยืนมั่นคง ในยุคที่ทุกสิ่งถูกวัดด้วยตัวเลขบนจอให้เพิ่มตัวชี้วัดเชิงคุณค่าที่ไม่อยู่ในกราฟเช่นระดับความไว้ใจกันในทีมระดับความกล้าในการรับผิดระดับ